ว่าวันนี้
เฮกิกิมัง
จะต้อง
สวัสดีเอเซทุกท่านค่ะช่วงเวลาของที่กิกาของบันทึกเสียงเอฟเฟกต์
สอนเขาอีกด้วย
ช่วงเวลาของในตัวของตัวของตัวของกองค้ากองค้าไข่ ที่คีเบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์ นะครับจบสำหรับคนที่ที่กาของ ในในของ นายก็จะกินข้าวกับใครแล้วเขาไม่คือที่กับน้องเดี่ยวสว่างแว่นทองนะ นี่นะจบ ช่วงเวลาก็จะผมตกไฟดับ ถึงวันที่ยี่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ช่วงเวลาของในวันมา
เป็นเรื่องถูกต้องแล้ว
บทได้อยู่นะ
ฉันให้เวลาเขาแค่สามชั่วโมงเท่านั้น ถ้าเขาลุกขึ้นมาปรากฏตัวต่อหน้าฉัน
เน่ไปไปดูข้างหลังกันขอที่คุณดูใส่ถุง กล่อง กล่องก็เชียวฉุกเฉินอ่ะ เดี๋ยว คือช่วง ช่วงเวลาของนายเจ้าของ เราไปดูห้องห้องน้ำดูอ่ะเดี๋ยวเสีย โหเสียงปลานะ ปลา ดับเยอะอ่ะ เฮ้ยฟังมาจากว่าไง เบื้องเจ้าใจดีอ่ะ อ่าเห็นไหมสุดยอดจริงๆวิธีการของนายนายของของ ในของทุ่งตูโจจังนะครับผม จางแล้วครับผม หม้อข้าวนะ ไปดูจากก็ไปเข้าไปดูอ่ะ หน้าก็จะยิงอ่ะ อ่ะตรงหน้าจะยิงเสียงดูอ่ะอ่ะตรง นี่อ่ะอ่ะตรงดูข้างหน้าไปเข้าเขาเสร็จแล้วครับผมไป เดี๋ยวเขาย้ายไปคือบ้านกันเลยไปผมไป เฮ้ยไปใช่แล้วเปิดประตูเลย เนี่ยเองก็ใช่ไหม ของเดิมอ่ะของเดิมเป็นกวางอ่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ